สวัสดีครับ ผมกล Accord Inspire สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง วิธีการถอดเลนส์กระจกมองข้างของรถ Honda นะครับ ขั้นตอนของวิธีการถอดเลนส์นะครับ ให้เราดันตัวกระจกขึ้นด้านบนให้สุดนะครับ โดยเอามือนะครับ ดัน ให้ตัวกระจกขึ้นด้านบนให้สุดนะครับ เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ว่างที่อยู่ด้านล่างนะครับ ให้เราเอามือเข้าไปสอดด้านล่าง แล้วค่อยค่อยๆงัดตัวเลนกระจกออกมานะครับ ก็คือเราดัน ค่อยๆงัดตัวกระจกด้านล่างนะครับ ตอนนี้ตัวกระจกหลุดแล้วนะครับ งัดตัวกระจกออกมา มันจะติดเขี้ยวด้านบนอยู่นะครับ ให้เราเลื่อนกระจกลงล่างนะครับ ค่อยๆดึงกระจกลงด้านล่างนะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่ ค่อยๆดึงลงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กระจกออกมาแล้วนะครับ ให้ดูนะครับ ที่ด้านบนก็คือมันจะมีเขี้ยวตัวนี้นะครับ ส่วนด้านล่างมันก็จะยึดอยู่กับตัวนี้นะครับ มันก็จะสอดขึ้นไปด้านบนอยู่นะครับ มาดูที่ตัวกระจกนะครับ ด้านบนมันจะยึดอยู่กับตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ ส่วนด้านล่างก็คือจะยึดอยู่กับตัวนี้นะครับ นี่คือวิธีการสอด ส่วนวิธีการใส่นะครับ ให้เรากดตัวแผงตัวนี้ให้ลงมาด้านล่างให้มากที่สุดนะครับ เพื่อเราจะเอาตัวเลนส์ตัวนี้สอดเข้าไปนะครับ วิธีการก็คือให้สอดเลนส์เข้าไป นี่นะครับ สอดเลน เข้าไป นะครับตอนนี้ด้านบนเข้าแล้วนะครับ ก็ ลดกระจกมานะครับ จากนั้นก็คือกดที่ด้านล่าง ให้ด้านล่างเข้าล็อกนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เลนกระจกเข้าล็อกแล้วนะครับ เมื่อเรานำไปใส่ที่รถ ก็ ทำการ ปรับตำแหน่งองศาการมอง ในขั้นตอนถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ